สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลมิวนะครับ จากช่อง YouTube Channel มิตซูสายซิ่งครับผม ครับผมวันนี้เราจะพาลูกค้ามาดูเจ้าตัว Xpander GT สีดำตัวนี้นะครับผม ทางเราได้ติดตั้งระบบของแต่งอะไรไปให้กับลูกค้าได้บ้างครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันส่วนราคาของเจ้าตัวนี้คือ แปดแสนหกหมื่นสามพัน บาทครับผม เรามาเริ่มกันด้วยการชุดแต่งด้านหน้านะครับ อาจจะดูเรียบๆแต่ไม่เรียบนะครับผม เริ่มด้วยโลโก้ Xpander สีโครเมียมครับผม เนื่องจากรถเป็นสีดำนะครับ จะทำให้การตัดของตัวโลโก้เด่นชัดเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะครับผม และในชุดส่วนของด้านล่างเห็นเรียบๆแต่ไม่เรียบนะครับ มีชุดแต่งทรงศูนย์ครับผม เป็นไงครับ ดูเรียบแต่ดูหรูนะครับผม ไม่ธรรมดา มาต่อกันที่ด้านข้างครับผม อย่างที่บอกครับ คันนี้เป็นการแต่งแนวชุดแต่งทรงศูนย์รอบคัน ก็จะมีเป็นสเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้างเรียบๆทรงศูนย์นะครับ จะดูหรูหรา ตามด้วยกันศาสตร์ทรงเรียบครับผม ดูดีเลยครับสำหรับเจ้าสีดำคันนี้ และเจ้าคันนี้ยังมีออปชั่นพิเศษเพิ่มก็คือ ทางเราได้ติดตั้งเป็น จอระบบปฏิบัติการ Android ขนาด เก้า นิ้วครับผมที่จอด้านหน้านะครับ ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวและ จอกลางขนาด สิบ นิ้วครับผม พร้อมไฟ แอล อี ดี ในตัวนะครับสำหรับส่องสว่าง และเป็นสครับเพจ กันรอยจากทาง Xpander สีโครเมียมครับทำให้รถดูมีความหรูหราเพิ่มมากขึ้น อ่านะครับ ต่อไปคันนี้ยังไม่หมดครับ ยังมีชุดแต่งสเกิร์ตทรงศูนย์ด้านท้ายให้อีก เป็นไงครับ สวยไหม และที่สำคัญครับผม ระบบฝาท้ายระบบเป็น ไฟฟ้าครับผม แค่เตะ ก็ขึ้นมาแบบนี้เลย สวยงามหรูหรา ใช้งานดี สะดวกสบาย ปิดแล้วก็ เตะไปอีกรอบหนึ่งครับผม อ่า เรียบร้อยครับ ครับผมแล้วก็ต่อไป ด้านรอบคันลูกค้าก็ติดตั้งไปเพียงเท่านี้ ส่วนลูกค้าคนไหนสนใจแนวแต่ง Xpander หรืออยากมีแนวคิดหรืออะไร ทักเข้ามาสอบถามได้ทางแฟนเพจด้านล่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ด้านล่างด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอพาไปชมความหล่อของเจ้าตัวนี้อีกสักรอบหนึ่งและเรา จะลากันเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ